ค่าใช้จ่ายพุ่งทุกเดือนทั้งที่งานเท่าเดิม เคยเป็นไหมครับ เคยสังเกตไหมว่าทำไมค่าน้ำมันไม่เคยลด บอกติดไฟแดง แต่ไฟแดงอยู่ครึ่งชั่วโมง บอกรถติด แต่จริงๆ แวะจอดกินกาแฟ ไม่ได้ตั้งใจโกง แต่หลงตลอด อ้อมไปไกลเสีย ทั้งเงินทั้งเวลา คุณพยายามแล้วทุกทาง อบรมใหม่ก็แล้ว เพิ่มโบนัสก็แล้ว เปลี่ยนเส้นทางก็แล้ว แต่ก็ยังเหมือนเดิม เพราะความเปลืองไม่ได้มาจากระยะทางเสมอไป แต่มาจากพฤติกรรมของคนขับที่คุณมองไม่เห็น เร่งแรงเบรกกระชาก ติดเครื่องทิ้งไว้ หรืออู่งานระหว่างทาง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเห็นทุกการเคลื่อนไหวของรถด้วย CHY GPS ระบบติดตามรถที่แม่นยำเสถียรใช้งานง่าย ดูสดย้อนหลังได้ในมือถือเดียว รู้ทันทีว่ารถหยุดนาน ขับออกนอกเส้นทาง หรือใช้น้ำมันเกินจริง หมดปัญหาถูกหลอก ถูกอู้ ถูกโกงเวลา คุณจะรู้เลยว่ารถของคุณรั่วตรงไหน อย่าปล่อยให้ธุรกิจคุณรั่วทุกวัน โดยไม่รู้ตัว วันนี้ CHY GPS ให้ทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือน ลองเลยลดต้นทุน เพิ่มกำไรไม่ถูกหลอก